กอลอตอลงโทษประธานกรรมการ TIPCO กอลอตอได้เปิดเผยการดำเนินคดีด้วยมาตรการลงโทษทางแพ่งกับบุคคลสองรายได้แก่ นางสาวลักษณาทรัพย์สาคร สอง นายสมมาตร ธูปจินดา กรณีร่วมกันซื้อหุ้นบริษัท TIPCO ฟู้ดจำกัดมหาชน หรือ TIPCO โดยอาศัยข้อมูลภายในที่ตนรู้หรือครอบครอง โดยให้ผู้กระทำความผิดชำระเงินรวม สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กอลอตได้เปิดเผยการดำเนินคดีด้วยการมาตรการลงโทษทางแพ่งกับบุคคลสองรายได้แก่นางสาวลักษณาทรัพย์สาคร สอง นายสมมาตร ธูปจินดา กรณีร่วมกันซื้อหุ้นบริษัท TIPCO ฟู้ดจำกัดมหาชน TIPCO โดยอาศัยข้อมูลภายในที่ตนรู้ หรือครอบครองโดยให้ผู้กระทำผิดชำระเงินรวม สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาท และกำหนดระยะเวลาห้ามทั้งสองรายเป็นกรรมการหรือผู้บริหารเป็นเวลา สิบสองถึงสิบสี่ เดือน ทางนี้สำนักงานกอลอตได้รับข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ และตรวจสอบเพิ่มเติมพบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทำให้เชื่อได้ว่า นางสาวลักษณาซึ่งเป็นประธานกรรมการ และกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของ TIPCO และกรรมการของบริษัท TIPCO อัลฟาจำกัด มหาชน หรือ ที เอ เอส ซี โอ ได้ล่วงรู้ข้อมูลภายในที่ส่งผลกระทบด้านบวกต่อราคาหุ้น โดยภายหลังการล่วงรู้ข้อมูลภายในดังกล่าว นางสาวลักษณาได้ร่วมกับนายสมมาตรซื้อหุ้น TIPCO ผ่านบัญชี ซื้อขายหลักทรัพย์ของนายสมมาตรก่อนที่ TIPCO จะเปิดเผยข้อมูลภายในดังกล่าวต่อตลาดหลักทรัพย์ ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ มันนี่ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช